ไปเที่ยวกันลูกชาย สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ผมและลูกชายสองคนนะครับได้พากัน ออกเดินเล่นนะครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ยาม หัวค่ำนะครับ เพราะว่าลูกชายอยู่ในบ้านทั้งวัน ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ แค่พาเขาออกมาข้างนอกเขาก็ดีใจแล้วนะครับ ก็ชมชมบรรยากาศหัวค่ำ ด้วยกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าภาพที่ออกไปนี้จะ ชัดมากน้อยหรือเปล่า นะครับ แต่ก็ เป็นการทำคลิป ครั้งแรกของผมด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ เป็นผู้ดูซะส่วนใหญ่ แต่วันนี้ก็มาลองทำคลิปเองดูเล่นๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า ยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศยามค่ำคืน ของพื้นที่ชุมชนสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัด เพชรบุรี ขณะนี้ก็เวลานะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ อ่า เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูก่อน ไม่รู้เห็นหน้าผมหรือเปล่า เพราะว่าผม ลองกล้องใหม่ด้วย เออ โอเคครับ ทุกคนเห็นกันไหม ถือว่าก็ยังชัดดีนะครับนะ บรรยากาศก็โอเคนะครับ ไม่ว่ารูปผมจะอยู่ในเฟรมหรือเปล่า นะ ตอนนี้ก็อยู่ในซอยของอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้ว ซึ่งหมู่บ้านติดกัน ก็จะมีหลายโครงการนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่นะครับ หมู่บ้าน หมู่บ้านผมก็อยู่ฝั่งโน้น นี่ก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งของโครงการภูฟ้างาม ส่วนนี่ ส่วนนี่นะครับก็จะเป็น ลูกชายนะครับ ลูกชายของผมเองนะครับ นี่สองคนอยู่นี่ ดูให้ดู แอบอยู่นี่นะครับ นี่ นี่คนโต คนนี้คือพี่ใบบุญ คนนั้นคือพี่ใบบัวนะครับ พี่ใบบุญจะเป็นพี่ชายของพี่ใบบัวนะครับ แต่ว่า เป็นพี่ชายที่ คนละคอก คนละแม่นะครับ คนละแม่คนละพ่อ ก็คือ รับมาเลี้ยง นะครับ รับเข้ามาเลี้ยงทั้งสองคน ก็เลี้ยงเลี้ยงดูแลกันไปนะครับ จนเขาเติบโต พี่บุญก็อายุก็ จะสามขวบแล้ว ส่วนใบบัวก็ขวบ ขวบสองเดือนหรือขวบสามเดือนนี่แหละครับ ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเปรียบดังคนก็น่าจะ อายุน่าจะสิบกว่าแล้วมั้ง สำหรับพี่บุญอ่ะ สิบห้าสิบหกแล้วแหละ ถ้าเปรียบกับวัยของมนุษย์นะ นี่นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ กินลมชมวิวกันไปนะครับ ก็ไปไหนไกลไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมืดแล้ว แสงสว่างมันก็มีไม่เพียงพอเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศก่อนเข้าบ้านกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านผมเอง นะครับนะ แสงไฟก็สวยงาม ลูกชายเขาก็ชอบด้วยนะครับ เพราะเขาอยู่บ้านทั้งวันเขาอดอู้อยู่ เขาอยากออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ภายนอก ก็เลยพาเขาเดินออกมาเที่ยว นะครับ สำหรับหัวค่ำคืนนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับนะ แสงไฟก็สวยงามนะครับ บรรยากาศก็โอเคเลย นะ เดินไปด้วยดูเวลาจับเวลาไปด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้ว เวลาเอากล้องไม่โฟกัส อ๋อ อันนี้ระยะทางของผม สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที อืม บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ นะครับ ไปอีกรอบนึง ครับอีกรอบนึงเดินเล่นอีกรอบนึง ครับ อ่ากลัวไหมพี่บุญ กลัวเหรอลูก ครับ วิวบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ
เที่ยวทั้งวันเลย
ครับน้องเขาอยากออกเดินเล่น
กี่ตัวล่ะ
<laughs> สองครับ
เหรอ
สองตัวมีพี่ใบบุญกับ พี่ใบบัวน้องเขาขี้กลัว
เฮ้ย ไม่กลัวเหรอ
ขี้กลัวครับ
สีขาวทั้งสองตัวเลย
สีขาวสองตัวเลยแต่น้อง <coughs> แต่น้องนี่เริ่มออกเป็นสีแดงนะครับ
อืม
<laughs> พาเขาออกออกเดินสูดอากาศเขาอยากออกทั้งวันแล้ว
ดีแล้ว
<laughs> กลางวันร้อน <laughs>
ลูกใกล้ใกล้คลอดแล้ว
ใกล้แล้วครับอีกวันวันที่ยี่สิบหกเนี่ยครับยี่สิบหกนี้ก็ ผ่า
คลอดที่ที่ผ่าที่ไหนครับ
ผ่าที่โรงพยาบาลหัวหินครับ
ว่าไง
ครับ
ครับ
เพิ่งเลิกงานเลยครับพี่
เปล่าครับไปกินข้าวมา
อ๋อ อ๋อครับ <coughs> ไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศค่อนข้างดี นี่นะครับลูกชาย สองคนหมดกลางคืนนะครับพี่บุญพี่บัวก็อยู่นี่ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ